สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเกี่ยวกับการผันคำกริยาในภาษาเยอรมันนะคะคำกริยาในภาษาเยอรมันเนี่ยเราจะเรียกว่า verb นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูเฉพาะคำกริยาที่อยู่ในรูปปัจจุบันนะคะ im Präsens นะคะเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างคำกริยาก่อน ซึ่งการผันกริยาในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยเราจะแบ่งคำกริยาเป็น2กลุ่ม วิธีการผันมันมี2แบบนะคะลองดูคำกริยากลุ่มแรกก่อนนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ machen แปลว่าทำนะคะ spielen เล่น wohnen พักอาศัย lernen เรียน singen ร้องเพลง คำนี้ก็คล้ายๆภาษาอังกฤษเลย ส่วนตัวอย่างของคำกริยาในกลุ่มที่2นะคะ fahren ก็หมายถึงเดินทางนะเดินทางโดยรถ โดยเรือ โดยจักรยาน โดยรถไฟเนี่ยได้หมดเลยนะคะแปลว่าเดินทาง ตัวต่อมานะคะ helfen ก็หมายถึงช่วยเหลือ sprechen พูด essen กิน ทาน lesen ก็หมายถึงอ่านนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปดูวิธีการผันเนี่ย เรามาดูส่วนประกอบของคำกริยาก่อนนะคะ สังเกตว่าคำกริยาในภาษาเยอรมันเนี่ยนะคะทุกตัวที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะคะ สิ่งที่มันมีเหมือนกันในทุกคำเลยก็คือส่วนนี้นะคะใช่ไหม machen an ข้างหลังเนี่ยนะคะเหมือนกันหมดเลย spielen wohnen lernen singen fahren helfen sprechen essen lesen ส่วนท้ายเนี่ยนะคะเราจะเรียกว่า Verbendung นะทั้งหมดเลยลงท้ายด้วย an หมดเลยนะคะ และทีนี้ส่วนที่เหลืออยู่ด้านหน้า เช่นนะคะ mach spiel wohn lern sing ส่วนนี้นะคะเราจะเรียกว่า verb Stamm Stamm ก็คือส่วนที่เป็นแกนหลักของคำกริยาในที่นี้นะคะ fahr helf sprech ess les ตัวเนี้ยทั้งหมดด้านหน้านี้ก็ เรียกว่า verb Stamm ทั้งหมดเลย นะก็จะเห็นว่าคำกริยาในภาษาเยอรมันมันจะประกอบด้วย 2 ส่วน ซึ่ง เวลาผันเนี่ยมันก็จะต่างกันที่ 2 ส่วนนี้แหละนะคะลองมาดูวิธีการผันคำกริยาใน กลุ่มแรกกันก่อนนะคะคำกริยากลุ่มแรกเนี่ยเวลาเราผันมันจะผันเฉพาะส่วน Endung เท่านั้นนะคะดอกจันเอาไว้เลยเท่านั้น นี่ผันเฉพาะส่วนท้ายเท่านั้น ส่วน Stamm ไม่ผันเลยนะคะส่วน Stamm เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมนะคะ ลองยกตัวอย่างวิธีการผันสักตัวหนึ่งละกันเช่นตัวอย่างตัวนี้เราจะผัน verb machen ทีนี้เวลากริยาผันเนี่ยมันผันกับอะไรก็คือมันก็จะต้องผันกับประธานประธานคืออะไรเนี่ยกริยามันก็ต้องผันให้สอดคล้องกัน นะคะซึ่งเวลาเราดูเนี่ยนะคะประธานมันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆทั้งหมด5กลุ่ม เช่น กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม ich นะคะกลุ่มที่2กลุ่ม du กลุ่มที่3ก็คือกลุ่ม er sie es นะคะกลุ่มที่4คือกลุ่ม sie sie wir แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม ihr นะคะซึ่งประธานตัวไหนเนี่ยให้ความหมายอะไรหมายถึงใครเนี่ยอันนี้เดี๋ยวให้ลองไปทบทวนดูใน วิดีโอคลิปที่อาจารย์เคยทำเอาไว้แล้วนะคะให้ลองไปทวนดูเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะคะตัวนี้ นี่ลองมาดูวิธีการผันนะคะเราบอกไปแล้วว่า verb กลุ่มนี้มันจะผันเปลี่ยนแปลงที่ Endung เท่านั้นตัวอย่างเช่น verb machen เราบอกกลุ่มนี้ Stamm ไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะนั้นก็ เอา Stamm มาก่อน mach Endung เปลี่ยนเป็น อะไรดีตัวดั้งเดิมมันคือ an เวลาผันกับ ich มันต้องเปลี่ยนเป็น a นะคะก็กลายเป็น ich mache ผันกับ du เอา Stamm มาก่อน Endung เปลี่ยนจากตัวเดิมๆมันคือ an ให้เป็น st ก็กลายเป็น du machst กลุ่ม RCS Stamm เหมือนเดิมเลย Stamm ไม่เปลี่ยนก็เอา mach เหมือนเดิมนะคะแต่ Endung มันคือตัว t นะเปลี่ยนจาก an ให้เป็นตัว t นะคะก็กลายเป็น er macht sie macht es macht กลุ่มต่อมานะคะกลุ่ม sie sie wir Stamm มาก่อน mach นะกลุ่มนี้ผันง่ายมากเพราะว่า มันผันเหมือนตัวเดิมเลยก็คือตัวเดิมเป็น an เวลาไปผันกับประธานก็เป็น an เหมือนเดิมนะประธานกลุ่ม sie sie wir นี้นะคะก็กลายเป็น sie machen sie machen wir machen กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม ihr Stamm มาก่อน mach Endung ของ ประธานกลุ่มนี้นะคะก็เปลี่ยนจากดั้งเดิม an นะให้เปลี่ยนเป็น t ก็จะกลายเป็น ihr macht แค่นี้เองวิธีในการผันคำกริยาในกลุ่มนี้นะคะ verb ตัวอื่นผันเหมือนกันเดะเลย ลองยกตัวอย่างอีกสักตัวหนึ่งละกันนะคะ เช่น verb เอาอะไรดีตัวต่อมาลอง verb spielen ละกันที่หมายถึงเล่นเนี่ยนะคะ ถ้าผันกับ ich นะ Stamm มันไม่เปลี่ยนนะ Stamm มันคือ spiel ผันกับ ich ก็กลายเป็น ich spiele ผันกับ du spiel Stamm Endung เป็น st ก็กลายเป็น du spielst ผันกับ er sie es Stamm เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็เติม Endung คือ t ก็กลายเป็น er spielt sie spielt es spielt นะกลุ่ม CCV อ่ะอันนี้ง่ายที่สุดเลยก็คือ spiel ปุ๊บ Endung เหมือนเดิมนะก็กลายเป็น sie spielen wir spielen กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม ihr นะคะก็กลายเป็น spiel แล้วก็ตามด้วย Endung คือ t ก็คือ ihr spielt เนี่ยค่ะนี่คือวิธีการผันคำกริยาแบบกลุ่มที่1ผันแบบนี้ผันง่ายๆ verb อีกหลายร้อยตัวก็ผันตามหลักการนี้เลยนะคะไม่ยากเนาะนี่ลองมาดู verb ในกลุ่มที่2กลุ่มที่2เนี่ยต่างกับกลุ่มแรกคือแน่นอนละ Endung เนี่ยมันต้องผันอยู่ละถูกไหม Endung เนี่ยต้องผันปกติเหมือนเดิมนะวิธีการผัน Endung ก็เหมือนกับในกลุ่มที่1นั่นแหละแต่ทีนี้กลุ่มนี้มันจะพิเศษขึ้นมาคือส่วน Stamm จะต้องผันด้วยไม่เรียกว่าผันหรอกเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วน Stamm แต่ว่าส่วน Stamm เนี่ยเวลามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนเฉพาะประธานกลุ่ม du กับกลุ่ม er sie es เท่านั้นนะคะสองกลุ่มนี้เท่านั้นกลุ่มอื่นไม่เปลี่ยนนะจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่2กลุ่มนี้เพราะฉะนั้นสำคัญในการผันแบบกลุ่มนี้ต้องอาศัยความจำนิดนึงก็คือเราก็ต้องรู้ว่าพอมันไปผันกับ du หรือผันกับ er sie es เนี่ย Stamm มันเปลี่ยนยังไงเราต้องจำตัวนี้ให้ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอเราใช้บ่อยๆก็จะชินเองแรกๆก็จำไปก่อนนะคะโอเคที่ลองมาดูนะคะว่าเวลา Stamm มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงบ้างเอาสีไหนดีอ่ะสีนี้แล้วกันโอเคอ่ะ fahr เนี่ยนะ Stamm ตัวเดิมคือ fahr ตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนจาก fahr เติม Umlaut เข้าไปหน่อยนะเพิ่ม Umlaut ไปเป็น fähr ตัวนี้ก็เหมือนกันเดิม Stamm คือ helf ใช่ไหมพอมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยไอตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นตัว e ตัวนี้ก็เหมือนกัน sprech ดั้งเดิมมันคือตัว a ใช่ไหมเวลาเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นตัว e Essen ตัว a ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นตัว e เหมือนกัน ตัว a ตัวนี้ les เนี่ย a ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น ea กลายเป็นสระ e เนี่ยแหละนะคะแต่ว่าเป็นเสียงยาว โอเค อ่ะ เราได้วิธีการเปลี่ยนแปลง Stamm แล้ว เวลาผันยกตัวอย่างละกัน เอา verb ตัวนี้แหละ ตัวแรกนี้แหละนะ fahren เนี่ย โอเค อ่ะ ประธานเรามี 5 กลุ่มเนาะ เดี๋ยวขอ list อีกครั้งหนึ่งละกัน ich du er sie es sie sie wir ihr อย่าลืมนะคะ verb กลุ่มที่ 2 เนี่ย เวลามันพิเศษพิเศษแค่กลุ่มนี้นะ กลุ่ม du กลุ่ม er sie es นะคะ กลุ่มอื่น ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง Stamm นะนั้นกลุ่ม ich อ่ะดูนะ กลุ่ม ich เนี่ย Stamm ไม่เปลี่ยนใช่ไหมมันเปลี่ยนแค่ Endung ก็จะกลายเป็นเอา Stamm มาก่อน ich fahr Endung ก็คือผันกับ ich ต้องเป็นตัว a เหมือนเดิมนะกลุ่ม du อันนี้ต้องเปลี่ยนละ เปลี่ยนจาก r เฉยๆ ให้เป็น r umlaut จากสระ r จะออกเสียงใหม่นะ ให้เป็น fähr นะเติม Endung สำหรับผันกับ du ก็เป็น st ก็กลายเป็น fährst พอผันกับ RCS ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ Stamm ด้วยนะคะ ก็เปลี่ยนไปให้เป็นสระ r umlaut คือออกเสียงเป็น r นะ ก็กลายเป็น fähr Endung ของกลุ่ม RCS คือ t ใช่ไหมก็กลายเป็น fährt กลุ่ม CCV Stamm ไม่เปลี่ยนแปลงก็เป็น fahr ธรรมดา Endung คือ an ตัวเดิมเลยก็กลายเป็น fahren กลุ่ม ihr Stamm ไม่เปลี่ยนก็ fahr แล้วก็เติม Endung คือ t ก็เป็น fahrt นะคะเนี่ยคือวิธีการผันคำกริยาในกลุ่มที่2นะคะ Ich fahre, du fährst, er sie es fährt, sie sie wir fahren, ihr fahrt ลองดูตัวอย่างอีกสัก verb อีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน verb essen ละกันอ่ะ essen นะคะ Stamm มาก่อนเลย กลุ่มนี้ Stamm ไม่เปลี่ยนนะ กลุ่ม ich ก็ s ธรรมดา Endung ก็เติม a ไปเป็น ich esse กลุ่ม du อ๋อ มันต้องเปลี่ยนแปลงละ อันนี้เราบอกว่าเปลี่ยนจากตัว a ให้เป็นตัว e นะคะ ก็จะกลายเป็น iss Endung ผันกับกลุ่ม du เติมอะไรดี เติม st ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยคือภาษาเยอรมันเนี่ยนะคะ เวลาออกเสียงต้องออกเสียงครบทุกตัวนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านคำนี้ก็ต้องอ่านว่า isst เยอะมากเลย ตัว s เยอะมาก ออกเสียงไม่ได้ ออกเสียงยาก ไม่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อนุโลมนิดนึงละกัน ไม่ต้องเติม st ให้ครบก็ได้ เติมแค่นี้ก็พอ เพราะ s มันเยอะละนะจะได้ออกเสียงง่าย ก็กลายเป็น du isst ลองดูต่อนะคะ ผันกลุ่ม RCS นะคะก็เหมือนกัน Stamm เปลี่ยนนะลืมเขียนให้มันชัดเจนเปลี่ยนเป็นตัว e ใช่ไหมคะโอเคกลุ่ม RCS Stamm เปลี่ยนไปนะคะ Endung เติม t เห็นไหมมันก็เลยจะเกิดความบังเอิญขึ้นมาว่า 2 ตัวนี้ผันเหมือนกัน ซึ่งมันก็ไม่ผิด มันก็เกิดขึ้นได้นะในกรณีแบบนี้นะต่อมากลุ่ม CCV อันนี้ Stamm ไม่เปลี่ยนก็ s ตัวเดิม Endung ก็เติมเข้าไปค่ะ an ก็กลายเป็น CCV essen นะกลุ่ม ihr นะคะก็กลายเป็น s เหมือนกันเพราะ Stamm มันไม่เปลี่ยนนี่นะคะแล้วก็ Endung ก็เติมตัว t ก็กลายเป็น ihr esst นี่เองวิธีการผันคำกริยาทั้งสองกลุ่มนี้นะคะให้ลองไปทบทวนดูเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าคำกริยาในรูปปัจจุบันเนี่ยมันผันได้2แบบ เอาชื่อมันไปนิดนึงเรียกว่าอะไรนะกลุ่มแรกเนี่ยผันแบบง่ายๆเนี่ยนะคะ ชื่อเรียกว่า die regelmäßigen Verben นะคะคำว่า regel ก็หมายถึงกฎอ่ะก็คือผันตามกฎ กฎเกณฑ์ก็คือเปลี่ยน Endung ดังต่อไปนี้ที่เราเรียนมาแค่นั้นเองนะคะส่วนกลุ่มที่2เนี่ยมันผันพิเศษขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นไปตามกฎ พอบอกไม่เป็นไปตามกฎนะคะ ชื่อของกริยากลุ่มนี้ก็เรียกว่า die unregelmäßigen Verben ก็คือเป็น verb ที่ไม่ผันตามกฎ unregel แต่อย่าลืมว่าไอ้ unregel เนี่ยเฉพาะประธานกลุ่ม du แล้วก็กลุ่ม RCS เท่านั้นนะคะและความสำคัญของมันคือเราต้องจำให้ได้ว่า ตัวที่มันเปลี่ยนแปลง Stamm เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงนะคะซึ่งบอกเลยว่าในภาษาเยอรมันเนี่ย verb ที่เป็นกลุ่มที่1เนี่ยกลุ่ม regelmäßigen Verben อันเนี้ยนะจะมีอยู่ประมาณ 80% เราไม่จำเป็นต้องจำมันก็ได้คือแค่รู้ในความหมาย เพราะวิธีการผันมันก็ไม่ยากนะคะแต่กลุ่มที่ต้องจำเป็นพิเศษคือกลุ่มนี้มันประมาณ 20% นะคะที่จะต้องผันแบบพิเศษแบบไม่เป็นไปตามกฎนะคะเพราะนั้นก็ลองไปทบทวนวิธีการผันคำกริยากันดูนะคะ หรือถ้าใครอยากจะลองผันก็อาจจะลองไม่แน่ใจนะ อยากให้เช็คให้ก็ลองพิมพ์ลงมาในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะช่วยตรวจให้